สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สูตรคู่ชุด2ตัวบนรัฐบาลนะคะ นี่แอดก็ขอฝากหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อสนับสนุนช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ได้ที่นี่นะคะแล้วแต่ศรัทธานะคะเพื่อนๆไม่ได้เรียก ไม่ได้ระบุนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในคู่ชุด2ตัวบน รัฐบาลที่เราทำกันไปนะคะ ในวันที่1กคนะคะ ผลที่ออกนะคะก็ออกกันที่ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ออกกันที่ บนนะคะ2ตัวบนแอดจะเขียนเป็น3ตัวนะคะ2 5 8นะคะ ในคู่ชุดของเรานะคะ ก็ในสาย5นะคะ ก็จะมี5 9 5 0 5 0 1 5และ25นะคะ แอดให้เพื่อนๆที่สาย95นะคะ ไปออกที่85นะคะ58นะคะ ก็ เฉียดไป1แต้มนะคะ ก็ขออภัยเพื่อนๆนะคะ เฉียดไป1แต้มนะคะส่วนอันนี้ก็เฉียดไป1แต้มนะคะในงวดก่อน มี68นะคะมาออก67นะคะ แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมมันถึงเฉียดนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำสูตรกันต่อนะคะ ในวันที่16 กค 63นะคะ เราจะมาดูเลขกันนะคะ ในการคำนวณสูตรนะคะ3 4 7 2 5 8แล้วก็83นะคะ เราจะใช้เลขหน้าครั้งที่1นะคะก็คือ095นะคะ เลขหน้าครั้งที่2นะคะก็คือ362นะคะ และเลขท้ายครั้งที่1นะคะ เลขท้ายครั้งที่1ก็คือ094นะคะ เราจะใช้หลักแสนนะคะ และเลขท้ายหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เลขท้าย เลข2ตัวหลักหน่วยนะคะ แล้วเราจะใช้เลขหน้า3ครั้งหลักหน่วยนะคะก็คือ5นะคะ และเลขหน้า ครั้งที่2หลักร้อยก็คือ3นะคะ และเลขท้าย ครั้งที่1นะคะหลักร้อยก็คือ0นะคะ ตามด้วยบวก เราเคยบวก8ใช่ไหม แอดจะลงมา ให้เพื่อนๆบวกที่อื่นนะคะบวกอีกตัวเลขหนึ่งนะคะก็คือ บวก7นะคะอันนี้จะบวก8นะคะข้างบนนี้จะบวก8กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำนวณบวกกันเลยนะคะ3บวก3เท่ากับ6นะคะ6บวก5เท่ากับ11นะคะ11บวก5เท่ากับ16นะคะ16บวก5เท่ากับ21นะคะ21บวก3ก็จะเป็น24นะคะ24บวกกับ0ก็จะเป็น24นะคะและ24บวกกับ8นะคะ ก็จะได้24เท่ากับ32นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ2นะคะ2นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น3เป็น4เป็น5นะคะ อันนี้เราจะมาดูอีกชุดหนึ่งกันนะคะในการคำนวณนะคะเราจะใช้หลัก3นะคะหลักแสนนะคะ2ครั้ง หลักหน่วย1ครั้งตามด้วยบวก แอดจะให้เพื่อนๆบวก มันจะบวก8ใช่ไหมคะแอดจะเปลี่ยนมาเป็นบวก7นะคะ ก็จะมาเป็นบวก7กันนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าชุดล่าง เราจะเฉียดไปนิดนึงนะคะ ไม่ใช่สิคะเดี๋ยว นะถูกแล้วมั้ง อ๋อแอด ให้เพื่อนๆเอามาอย่างนี้ดีกว่านะคะ แอดคิดว่าแอดจะบวกเป็นบนนะคะ เอาเป็นบนเป็น8นะคะ เอาล่างเป็น7นะคะเดี๋ยวแอดจะขอแก้เลขตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อ ให้มันเข้าชุดนะคะเพราะว่าชุดที่มันมีปัญหาก็คือชุดบนนะคะ เราก็จะกลายเป็น เดี๋ยวสักครู่นะคะ แอดขอแก้สูตรแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดจะขอแก้แป๊บหนึ่งนะคะจะเอานี้เป็นบวก7นะคะ บวก7ก็จะกลายเป็น3บวก3เป็น6นะคะ6บวก5 11นะคะ11บวก5เท่ากับ16นะคะ16บวก5 21 21บวก3เท่ากับ24 24บวก8 32นะคะ อ่ะ ก็จะกลายเป็น31นะคะ เพราะเราจะบวก7กันนะคะเพื่อนๆ เราจะบวก7ก็จะหายไป1แต้มนะคะก็จะกลายเป็น31นะคะก็จะกลายเป็น1 2 3 4นะคะ นี่ก็จะกลายเป็นบวก7นะคะ ก็จะกลายเป็นบวก7นะคะก็จะได้เป็น ถ้าเมื่อกี้บวก8ก็จะเป็น32ถ้าเราบวก7ก็จะเป็น31นะคะ อันนี้เรามาดูชุดต่อมานะคะก็คือ3ขอโทษนะคะ3บวก3 2ครั้งนะคะ ก็จะเป็น6นะคะแล้วก็จะบวก3อีก1ครั้ง ก็จะเป็น9นะคะ9บวกกับ7นะคะ9 10 11 12 13 14 15 16ก็จะได้16นะคะ เราก็จะได้เป็น6 7 8 9นะคะ ถูกต้องไหมคะเราก็จะมาจับในคู่ชุดกันนะคะ นี่ก็จะเป็นคู่ชุด ของเรานะคะ2ตัวบน2ตัวบนนะคะ แอดจะมาจับในคู่ชุดให้นะคะ2ตัวบนนะคะก็จะได้คู่ชุดที่1นะคะ16 17 18 19นะคะ คู่ชุด2นะคะ26 27 28 29นะคะ คู่ชุดที่3 36 37 38 39คู่ชุดที่4นะคะ46 47 48 49นะคะ เพื่อนๆมองเห็นชัดนะคะ นี่ก็จะเป็นคู่ชุด2ตัวบนนะคะกับรัฐบาลนะคะ แอดก็เอามา คำนวณเป็นคู่ชุดให้กับเพื่อนๆนะคะแอดก็เพิ่งจะปรับเอาเลยนะคะปรับชุดกันต่อหน้าต่อตากันเลยนะคะ ปรับชุดกันให้เห็นเลยนะคะ เรามาดูเลขวิ่งกันนะคะ